จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ป้านันมาอัปเดต อ่าบอนสีนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ มีใหม่มาเพิ่มมั่ง ไอ้ต้นที่ต้นเดิมที่คลิปที่แล้วหมดไปมั่งนะคะ วันนี้ป้านันมาอัปเดตบอนสีบ้านป้านันนะคะอ่าเดี๋ยวชมบอนสีป้านันก่อนนะ ว่ามีอะไรมั่งนะ เบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไร โทรมาหาป้านันได้นะคะ เดี๋ยวป้านันพาชมก่อนนะว่า ความสวยงามว่ามีอะไรมั่งนะคะ อ่ามา ชมราคากันวันนี้เลยเนาะว่ามีอะไรมั่ง อ่าเดี๋ยวป้านันเริ่มต้นด้วยนะคะ เริ่มต้นต้นด้วยนะคะธาตุบางแก้วเลยธาตุบางแก้วสวยๆเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะธาตุบางแก้วสวยๆมาจากชิ้นผ่านะคะ หนึ่งพัน บาทเลยมีสามกระถางนะคะ สวยๆหน้าสวยๆกันเลยนะคะ มีสามกระถางหน้าสวยๆกันเลย ใครสนใจกระถางไหนทักบอกป้านันได้เลยนะคะ อ่ามาต่อด้วยเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ฟอร์มสูงใหญ่ด่างทุกใบนะคะ ให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ วันนี้ป้านันจัดโปรให้ค่าส่งเหมาเหมานะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับวันนี้นะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะคะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆหน่อยนะ กัดดอกออกมาแล้วนะคะ ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลย ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆเลย ต้นใหญ่นะคะ ไปเปลี่ยนกระถางกันได้เลย ตั้งแม่ได้เลย ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลือกเอานะว่าชอบหน้าไหนนะคะ หน้านี้ก็สวยงามมากมาย สวยจริงๆ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ มาต่อกันด้วยนพเก้านะคะ นพเก้าป้านันนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ นพเก้าไซส์ใหญ่อย่างนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทเลย หน้าสวยงามมาก หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีสาม สามกระถางนะคะ อ่ามาต่อกันด้วยมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เลย ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ รีบกันเลยนะ ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะคะ ถางนี้นะ อ่ามีอีกถางหนึ่งอ่ะถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะสีเข้มกว่ากันนะ ให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ มหาเศรษฐีป้านันมีแค่สองกระถางนะคะวันนี้นะ อ่าอันนี้จะเป็นเดือน น่าจะเป็นอ๋ออันนี้เป็น กำแพงเพชรตับจังหวัดนะคะกำแพงเพชรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทอ่ะตับจังหวัดนะคะกำแพงเพชร ใครอยากได้ทักป้านันมานะสามร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หมอสีน้อยหมอสีน้อยต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะกัดสีสวยๆกันแล้วนะสี่ใบนะคะหมอสีน้อยนะคะให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ อ่ามาต่อกันด้วย เท้าลำไพต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะอ่าเท้าลำไพสวยๆกันเลยอยู่ที่ห้าร้อยบาทเลยรีบเลยนะคะต้นใหญ่ป้านันมีอยู่ต้นเดียวนะคะให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท ถ้าต้นย่อมย่อมลงมาอันนี้ก็ป้ายป้ายสวยนะคะด่างสวยต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทเลยอ้าวเร็วเลยนะคะมีสองกระถางนะคะไซส์นี้สามร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางนะคะ จัดกันเลยนะคะ เอามาต่อกันด้วยเดือนมกราคมเดือนมกราคมป้านันให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเดือนมกราคมนะคะให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางนะคะ มาต่อกันด้วยชมพูทวีปชมพูทวีปป้ายๆด่างๆสวยๆกันเลยป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะชมพูทวีปนะคะ มีลายกระถางอยู่นะ อันนี้จะเป็น อ่า รัตนสินรัตนสินป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทเลยรัตนสินไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะป้ายๆเลยป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นพรเจ้าสัวป้ายๆด่างๆเลยพรเจ้าสัวนะคะป้านันก็ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพรเจ้าสัวนะคะ มีป้ายมีด่างมาแล้วนะ โตขึ้นอย่างสวยเลย มาถึง ขุนไกรขุนไกรต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะขุนไกรต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะกัดป้ายมาเลยด่างๆมาเลยนะ ต้นนี้นางลากสดนางลากสดต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะหกร้อยห้าสิบเลยสวยงามมากเลยนะ ด่างสวยมากเลยนะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้าใครชอบบอกป้านันเลยนะ อันนี้จะเป็นนางตรีชดานางตรีชดาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะตรีชดานะคะ อยากได้รีบทักมาเลยนะ อันนี้จะเป็นพญาขอมพญาขอมป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพญาขอมนะ อ่ามาต่อกันด้วยเลยมาต่อกันด้วยเขื่อนป่าสักเลยจ้าเขื่อนป่าสักป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะโตขึ้นมาสวยงามมากเลยเขื่อนป่าสัก ทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะทับทิมเมืองจันทร์ถางนี้ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ขายตามไซส์นะ อ่าอันนี้พันดาวพันดาวถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยพันดาวนะคะ พันดาว อ่ามาต่อกันด้วยสิริพรสวยๆกันเลยสิริพรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทใหญ่ๆกันเลยนะสวยมากเลยสิริพร ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทกันเลย อ่ามาต่อกันด้วยจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ป้านันให้อยู่ที่ไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาเอาให้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยจังหวัดกระบี่ไซส์ใหญ่ๆ มีหลายกระถางนะคะ รีบเลย ทับทิมเมืองจันทร์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่นะไปเปลี่ยนกระถางเอาเลย ไซส์ใหญ่กันเลย ไซส์ใหญ่ป้านันมีสองกระถางนะ มาต่อกันด้วยเหลืองกาญจนาเหลืองกาญจนากระถางนี้ก็สามร้อยบาทนะคะใครสายเหลืองนะ สะสมได้เลยสวยๆเลย อันนี้จะเป็นกำแพงอ่าเดี๋ยวกำแพงเงินกำแพงเงินป้านันให้อยู่ที่ ให้ให้สามร้อยห้าสิบเลยอ่ะกำแพงเงินมีสองกระถางสวยๆเลยนะฟอร์มดกๆกันเลย ฟอร์มพุ่มนะคะ สวยๆกันเลย อ่ามาต่อกันด้วยอ่าอันนี้จะเป็น อ่าสี สีเจริญกรุง สีเจริญกรุงป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลยสองร้อยบาทเลยนะคะใครอยากได้ทักป้านันมานะ จ้ามาต่อกันเลยนะคะมาต่อกันด้วยไม้ด่างเลยอ่ายังมีหลงเหลือนี่จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะสวยมากเลยสวยมากเลยนะคะใครได้ทางนี้โชคดีเลย อ่าเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้มีอีกกระถางหนึ่งนะคะใหญ่หน่อยนะกระถางนี้ก็ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบนะให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ใครรับถางไหนแคปภาพมาเลยทักป้านันมาเลยนะคะ อ่าสิบหมื่นต่อไปสิบหมื่นนะคะสวยมากเลยสวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเลยอ่าถางนี้สีสวยมากเลย อ่าถางนี้ย่อมกว่ากันนิดนึงอ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทอ่าถางนี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาทสวยนะคะมีติดด่างนะคะมีติดด่างเลยนะคะ สวยๆเลย อ่าอันนี้จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยสวยๆเลยนะคะเลิศมงคลนะคะสองร้อยห้าสิบบาท มาต่อกันด้วย อ่านำโชคนำโชคป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะด่างๆไปป้ายนะคะให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะใครรับกระถางไหนบอกป้านันนะคะดูนะคะด่างนะ ให้อยู่ที่กระถางละห้าร้อยบาทนะคะด่างสวยเลยห้าร้อยบาทสวยๆกันเลยนะคะ มาต่อกันด้วย พญามนพญามนนะคะป้านันให้อยู่ที่ไม่ใช่พญามนสิ มนสวรรค์ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเลยหน้าสวยมากเลยนะคะมีหลายกระถางนะ มาต่อกันด้วยนะคะ หมอจินดาหมอจินดานะคะป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่นะไซส์รองลงมาก็มีนะคะมีหกร้อยสองกระถางนะเขากัดสีสวยแล้วนะคะ มีหกร้อยสองกระถางนะ ดูนะสวยๆกันเลย มาต่อกันด้วย หมอยอดเดชหมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชไซส์กลางป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะไซส์นี้นะ ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หกร้อยนะคะหกร้อยนะคะอ่าป้านัน sale sale ให้หกร้อยนะคะมีสองกระถาง อ่าสาววารินสาววารินไซส์ใหญ่ๆกันเลยไซส์ใหญ่ๆกันเลยป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะใบดกๆนะคะ สามร้อยบาทมีหลายกระถางอยู่นะ อ่ามาต่อกันด้วยบางใหญ่บางใหญ่ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะบางใหญ่นะคะ ทุ่งรัตนาไปไม่ถึงเลย อ่าอันนี้ ตะปานตะวันปานตะวันต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะปานตะวันไซส์ใหญ่ๆกันเลย อันนี้ตะวันชิงภพคล้ายกันมากเลย ตะวันชิงภพป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ สวยๆกันเลย มาต่อกันด้วยต้นนี้อะไร น่าจะเป็น อันนี้จะเป็นเทพทรงทาน เทพทรงทานป้านันถางนี้ไซส์ใหญ่เลยป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะนะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลย อันนี้จะเป็น อ่า อะไรเนี่ย อะไรเนาะป้านันลืมอีกแล้วเนี่ยขายอยู่ทุกวัน อ่ะเดี๋ยวลืมไปก่อน ผ่านก่อนป้านันลืมอีกแล้ว มาต่อกันด้วย ดาราสีสวรรค์ ดาราสีสวรรค์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลย ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลย อ่าอันนี้ล่ะ พลอยชมพูพลอยชมพูป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะมีถางเดียวนะพลอยชมพูนะคะ ของเหลือน้อยแล้วอันนี้จะเป็นสีเทพารักษ์สีเทพารักษ์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะสีเทพารักษ์นะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมทับทิมบุรพาให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยบาท อันนี้จะเป็น พรกนกพรกนกป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะไซส์ใหญ่ๆกันเลย อันนี้จะเป็นสงขลาจังหวัดสงขลาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลยไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่เลย เอออันนี้ป้านันนึกได้แล้ว อันนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนไซส์ใหญ่ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่ตั้งแม่กันเลย นี่จะเป็นปู่เมฆปู่เมฆป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่นะคะมีลูกแล้วนะ ปู่เมฆนะคะให้อยู่ที่สามร้อยบาท ต่อด้วยอะไรดีต่อด้วยอะไรดีเมื่อกี้นี่ยังพูดไม่หมดอ่ะ อันนี้จะเป็น ทรัพย์เศรษฐีทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้มณีทองมณีทองไซส์ใหญ่เลยไปต้องเปลี่ยนกระถางนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลยป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลยนะคะไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆเลย จะมาต่อด้วยอ่ะพระพระนคร พระนครใหญ่ๆไซส์ใหญ่เลยป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ใครได้โชคดีนะเป็นไม้แยกหน่อนะคะมีหัวนะคะแยกหัวต้องว่าอย่างนี้ กระถางละสามร้อยบาทนะคะ สวยทุกกระถางนะคะสวยทุกกระถางนะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ถางละสามร้อยบาทนะใครโทรก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ไม้แยกหน่อ จ้าต่อกันด้วยนะคะ ต่อกันด้วยตู้ไก่เลย ตู้ไก่นะคะ ตู้ไก่ป้านันมีไก่ฝรั่ง ไก่ตัวงาม ไก่อัมพันธ์ ไก่ ราชาวดี ไก่อมรินทร์ ไก่ฮาวาย นะคะ อ้าว ใครจะเอาไก่อะไรบอกป้านันเลยนะ ใครจะเอาไก่อะไรบอกป้านันเลย ไก่ฝรั่งป้านัน ต้นละหนึ่งร้อยบาท ไก่ฮาวายก็ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทกันเลย ใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะคะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวป้านันยกไก่ฮาวายก่อน ไก่ฮาวายหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า หนึ่งร้อยบาท แล้วต่อไปจะเป็นไก่ฝรั่งโหใหญ่เลยป้านันแพ็คยาก อ่ะ อันนี้นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งก็หนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้หนึ่งร้อยบาทเลย มาต่อกันด้วย แล้วก็ไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีไซส์ใหญ่ๆสวยๆ ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ มันเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่แล้วนะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ ไก่เศรษฐี อันนี้จะอยู่ที่สองร้อยบาท ฟอร์มนี้จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ บอกป้านันนะว่าจะเอาไซส์ไหนนะคะ สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบนะคะ ไก่ตัวงาม เอาไก่ตัวงาม เดี๋ยวป้านันเอาให้ดูไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไซส์ใหญ่ๆกันเลย หนึ่งร้อยบาท สูงมากเลย หนึ่งร้อยบาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ ไก่ตัวงามนะคะ รีบกันเลย โตแล้วนะ นานๆจะได้ขาย ต้องรอให้โตก่อน มาต่อกันด้วยไก่แก้วตาเสือ ไก่แก้วตาเสือก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ ไก่แก้วตาเสือไซส์ใหญ่กันเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี้จะเป็นไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีก็หนึ่งร้อยนะคะ ไก่ราชาวดีก็หนึ่งร้อยบาท แล้วมาต่อกันด้วย อันนี้เป็นไก่อมรินทร์ ไก่อมรินทร์ก็สวยๆเลย ไก่อมรินทร์กัดสีมาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทเลย ไก่อมรินทร์นะคะ วันนี้ไก่นะคะ วันนี้ปล่อยไก่กัน อันนี้จะเป็นไก่แก้วมาลัยทอง ไก่แก้วมาลัยทองป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หายากอยู่นะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ นี่จะเป็นไก่อำพัน ไก่อำพันป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ไก่อำพันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีแข้งนะ ไก่อำพันนะคะ อืมถูกแต่กิ่งกันอยู่นี่แหละ อ่ามาต่อกันด้วยอ่าอ่าตู้นี้เนาะ ตู้นี้จะเป็นอ่าสีสองลักสีสองลักร้อยห้าสิบนะคะสีสองลักนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย อ่าอันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์สีบุรีรัมย์มีลูกอ่อนมาด้วยหนึ่งต้นอ่ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมลูกอ่อนนะคะกระถางนี้นะ มีหลายกระถางอยู่นะคะลูกอ่อนนะมีหัวมีลูกมาแล้ว อ่าเดี๋ยวมาต่อที่ชายชนนะคะอ่ามาต่อที่ตู้ถางอื่นนะมาเลย เรามาต่อกันด้วยชายชนสวยๆกันเลยป้ายป้ายกันเลยนะคะป้ายทุกใบกันเลยเอาเดี๋ยวป้านันยกให้ดูทางนี้ก่อนอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทบาทป้ายสวยๆกันเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายสวยๆกันเลยนะคะ งามๆกันเลยนะคะป้านันมีอยู่ถาดหนึ่งนะสวยๆกันเลยราคาสองร้อยห้าสิบบาท อ่าลุ้นป้ายก็มีนะคะลุ้นป้ายก็มีอ่าป้านันเก็บมาได้อยู่สี่กระถาง อ่าให้หนึ่งร้อยบาทนะคะชายชนนะคะชายชนลุ้นป้ายหนึ่งร้อยบาทนี่อันนี้มีป้ายด้วยนะเนี่ยแต่ป้านันป้านันมาให้เป็นลุ้นป้ายอ่าอันนี้ก็ให้หนึ่งร้อยมีแดงหน่อยหนึ่งนะ แม่แม่เขาแดงนะคะอ่า หนึ่งร้อยบาทอ่ามาต่อกันด้วยอ่า ต้นนี้จะเป็นพญาจักรีพญาจักรีต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่เอสี่ร้อยบาทนะคะพญาจักรีนะคะหายากอยู่นะ อ่า สี่ร้อยบาท ต้นนี้ จะเป็นนางไหมต้นนี้จะเป็นนางไหมป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะต้นนี้ให้อยู่ที่สองร้อยบาท มาต่อกันด้วยพระนครพระนครนะคะพระนครต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าพอมาถึงทางนี้อ่าอันนี้ นี่จะเป็นเอ่อขุนช้างขุนช้างนะคะขุนช้างป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะขุนช้าง สามร้อยห้าสิบบาทมีสี่กระถางนะคะเลือกเอานะ ขุนช้างนะคะสวยๆกันเลยมีสี่กระถางขุนช้างนะคะ อ่าต่อไปอันนี้จะเป็นพระพันวษาพระพันวษาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทสามร้อยบาทสวยๆกันเลยเลือกเลยนะคะ อ่าไปต่อไปต่อกันด้วยอ่าอันนี้มีเหลืออยู่ ม้าแก้วเอาไม่ใช่อันนี้จะเป็นมังกรมังกรทองให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะมีสามกระถางมังกรทอง อ่าและอันนี้มัคควานมัคควานกระถางละร้อยบาทนะคะมัคควานนะอีกถาดนึงไม่รู้อยู่ไหนโอ้อยู่นี่ อ่ะมาดูอีนี้ นี่เยอะเลยอ้าวมัคควานถาดนี้กระถางละหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะรีบสั่งกันเลยนะรีบสั่งกันเลย นี่มีไอ้อันนี้สกะนิมิตอยู่กระถางหนึ่งเอาป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเลยเอามีอยู่ถางเดียว วันนี้เก็บมาได้อยู่ถางเดียว พญาพันวังพญาพันวังก็กระถางละร้อยบาทนะคะพญาพันวังนะคะ กระถางละร้อยบาทนะ มาต่อกันด้วยเทวกรรม เทวกรรมรางรักป้านันให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเวลาเขาโตเต็มที่สวยมากเลยเทวกรรมรางรักนะคะให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่าอันนี้จะเป็นม้ากันทกะ ม้ากันทกะกระถางละหนึ่งร้อยบาทกระถางละหนึ่งร้อยบาทโคตรถูกเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็น อ่า กวนอิมกวนอิมกระถางละเจ็ดสิบบาทป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเลยกวนอิมบอกป้านันมานะ อ่าอันนี้จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ลูกไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะลูกไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครรับบอกป้านันนะลูกไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีเยอะอยู่นะคะลูกไม้ป้านันยังไม่หมดดีเหลืออีกหลายกระถางอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครรับถางไหนบอกป้านันนะอ้าวซูมดูอีกทีหนึ่งสิ ใครรับถางไหนบอกป้านันนะวงมาได้เลย มาต่อกันด้วยถาดนี้นะถาดนี้โออันนี้ก็มีอันนี้ก็ลูกไม้ยังไม่มีชื่อถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท อันนี้จะเป็นลูกปราสาททองนะคะ ลูกปราสาททอง สวย อ่าอันนี้จะเป็นอัมพรอัมพรต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยอย่างสวยเลย นี่เป็นยอดมงกุฎป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะยอดมงกุฎนะคะ อ้าวมาต่อกันด้วยรวยล้นฟ้าไทย สองร้อยบาทรวยล้นฟ้าไทยสองร้อยบาทนะคะมีสามกระถางนะคะ อันนี้จะเป็นเทพทรงศิลป์เทพทรงศิลป์ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะเทพทรงศิลป์นะ นี่จะเป็นบัวหิมะบัวหิมะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทสวยๆเลยบัวหิมะ นี่จะเป็นเลิศมงคลนะคะไซส์ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะเลิศมงคลนะคะ มีหลายกระถางอยู่นะบอกป้านันมานะคะ มาต่อด้านหลังนี้เลย อันนี้จะเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยพริกกับเกลือนะคะมีสองกระถางนะ พริกกับเกลือมีสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย หนุมานหนุมาน อันนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะมีอมพระพามีเข้าเฝ้านะคะอ้าว ป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยเลย อันนี้จะเป็นพระรามพระรามก็ให้หนึ่งร้อยเลยอ้าว ถาดนี้ป้านันจะให้หนึ่งร้อยเลยนะหนุมานเข้าเฝ้าหนุมาน พระรามนะคะ อ่ามาต่อทางนี้เลยจ้าเดี๋ยวไปรัวๆเร็วๆกันเลยเนาะ อ่าต้นนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนางกิรินีนะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆนะคะเลือกมาได้หนึ่งถาดนะคะเลือกมาได้หนึ่งถาด อันนี้จะเป็นผีเสื้อสมุทรไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีมาแล้วนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีมาแล้วนะคะ หัวใจทศกัณฐ์หัวใจทศกัณฐ์ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหัวใจทศกัณฐ์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นอะหยัง อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เอามาต่อกันด้วยจันฉายจันฉายนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะจันฉายนะคะสวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทป้านันคัดมาได้สิบ สิบกว่ากระถางนะคะสิบเอ็ดกระถางนะ อ่ามาต่อกันด้วยไก่แดงไก่แดงมีอีกสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไก่แดงนะคะ อันอันเลยอ้วนเตี้ยเลย นางวิชุดา นางวิชุดาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ มี อันนี้ อันนี้เป็นไม้ผ่าชิ้นต้นนี้นะคะอันนี้นางสุ นี้สุชาดาสุชาดาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทเช่นกันสุชาดากับวิชุดานะคะ เลือกดูเอานะ ไก่แก้วมาลัยทองมาอยู่ตรงนี้อีกสองกระถางเด้อกระถางละสามร้อยบาทนะไก่อันนี้ให้สองร้อยห้าสิบอ่ะวันนี้ให้สองร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้อีกสองกระถางนะคะ อันนี้เหลืองเหลืองถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกัดสียังไม่เยอะแต่ต้นใหญ่ละ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะวนๆดู ว่าใครชอบอะไรมั่งทักบอกป้านันอีกทีหนึ่งนะคะเบอร์โทรป้านันนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะใครชอบต้นไหนชอบต้นอะไรทักป้านันมาได้นะคะ อ่าลูกไม้ป้านันยังเหลือคัดมาได้อีกสามถาดนะคะอ่าซูมดู ลูกไม้ป้านันนะคะ อันนี้จะเป็นง้าวกวนอู ง้าวกวนอูเจ็ดสิบบาทนะคะง้าวกวนอู ลูกไม้หนึ่งร้อยยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่มีสามสามถาดสุดท้ายนะคะสามถาดสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆอ้าวป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครต้องการต้นอะไรทักป้านันมาได้เลยนะคะ สวัสดีจ้า